บ่ว่าสิเห็นอีหยังผ่านไปผ่านมาผู้ใหญ่ก็สิเห็นตลอดว่าในการจำหน่ายสุราหรือเปิดขายต้องเป็นระยะนะครับ
แต่ทำไมไม่เอาตามนโยบายท่านเสรีอ่ะลดละเลิกก็เลิกขายซะเลย
ก็ส่วนมากในชุมชนก็ต้องแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
แก้เมื่อย
ก็คือว่าสร้างรายได้ก็ต้องแก้เพราะว่าผมเข้าใจในชุมชนถ้าสิบังคับเต็มที่ก็คงสิเป็นไปบ่ได้ก็พยายามปรับโครงสร้างให้ชุมชนก้าวไปสู่เป้าหมายตามขับเคลื่อนนโยบายของผู้ว่าครับ
เวลากินแก้เมื่อย ที่ เนี่ย อันนี้คือกฎหมู่บ้าน แต่เรามาดูหมู่บ้าน มี ผู้ค้า เอาในรอบปีล่าสุดนี่นะ เอาปีเนี้ยปี 2558 มีส่งคนไปเข้า ค่ายวิวัฒน์พลเมืองของท่านนายอำเภอไหมเรื่องยาเสพติด
ปีพ.ศ.
58
2558 บ่ทันมีครับแต่ 2517 ย้อนนี่มีในหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าส่งไปบำบัดแต่58เริ่มมานี่ก็บ่ทันมีสำหรับบ้านโนนสำราญนะครับ
57มีกี่ราย
57นี่มีอยู่2รายครับ
อายุประมาณ
อายุประมาณ 17-18 ครับ
78นะ ต่อมานะเดี๋ยวผมถามอยู่สองอันเนี่ยแหละ ทางท่านพนักงานมาไหม
มาครับ
ระดับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของที่บ้านโนนสำราญเนี่ยอยู่ ระดับไหน ตามการประเมินของท่านน่ะ
ตอนนี้ มั่งมีสีสุขครับ
เอาใบมาให้ผมเบิ่งหน่อยนะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเรามั่งมีสีสุข ใช่ป่ะมันมีกี่ระดับถามผู้ใหญ่มา
ผมมา ในชุมชนกับคงที่อยู่3ระดับนะครับที่หลัก
ไม่ใช่ระดับเศรษฐกิจพอเพียง
ๆระดับเศรษฐกิจพอเพียง
สามระดับ
3ระดับครับ
ระดับแรกคือ
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินกระมังมีสีสุข
อยู่ดีอยู่ดี
อยู่ดีกินดีครับ
อะไรก่อนอะไรหลัง
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
เอาใหม่นะหนึ่งพออยู่พอกิน สอง อยู่ดีกินดี อันสุดท้ายสูงสุด
มั่งมีสีสุขครับ
ของเราท่านพนักงาน ยืนยันนะถ้าหมู่บ้านนี้
ครับ
ตอบผิดท่านพนักงานรับผิดชอบ
<laughs>
มั่งมีสีสุข เกณฑ์มั่งมีสีสุขมีอะไรบ้างท่านพนักงานบอก
มั่งมีสีสุขในผ่านทุกตัวครับ
อ่านทุกตัวเอามีอะไรบ้างท่านอ่านทุกตัวให้กรรมการฟังแล้วเดี๋ยวกรรมการจะได้ถามทุกตัวแล้วเดี๋ยวจะดูของจริงด้วย
ครับใน อ่า นะครับเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับของกระทรวงมหาดไทย มี4หมวดนะครับแล้วก็25ชี้วัดนะครับ คือมั่งมีสีสุขนี่จะต้องผ่านเกณฑ์ทุกด้านแล้วก็ทุกตัวนะครับ แต่เกณฑ์ใดๆ
ที่หมวดเอาหมวดก็ได้
หมวดเรื่องจาก ด้าน ด้านจิตใจนะครับ ผมจำไม่ได้ครับ
ท่านอาจารย์ใหม่ก็เลยนะ ตายแล้ว บอกให้ลองอธิบดีอยู่ด้วยนะ ตอบไม่ได้ ตายแล้วว่ะเฮ้ย ถามท่านอาจารย์ระดับการประเมินแผนพัฒนาหมู่บ้าน ของบ้านโนนสำราญเนี่ยปีล่าสุดเนี่ย นะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์
บ้านที่นี่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ การประเมินนะครับ เพราะว่ามันมีการประเมินรับรองมาตรฐานนี่ผ่านไปหลายปีแล้วครับ
ตกลงกรมพัฒน์สั่งยังไงเนี่ยผม
ครับ
งงแล้วนะเนี่ย
ครับการประเมิน
ไปอีกที่หนึ่งก็ ปีก่อนนู้นได้เกรด A แล้วก็ยังประเมินปีนี้ ผมไม่ได้เป็นรองผู้ว่ามา2
ครับ
ปีไม่ได้คุมสายงานมาประเมินก็เลยจำไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
นะเลยเอาให้แน่ว่ายังมีประเมินระดับแผน นะหมู่บ้านอยู่หรือเปล่า
ในปีปัจจุบันนี้ไม่ได้มีการประเมินแล้วครับ
ปีก่อนนู้นปีก่อนนู้นที่ประเมินครั้งสุดท้ายเนี่ยได้ระดับไหน
ประเมินครั้งสุดท้ายนี่ได้ ระดับดีนะครับ
ไอ้เนี่ยผมจำได้เป็น A B C ไปเนี่ยแต่ถ้าเกิด
ครับ เพราะว่าพชนี่ไม่ได้ประเมินไม่ได้ประเมินแผนมาแล้ว2 ปีนะครับ
อ๋อ
ครับ
2 ปี
ครับ
ยังไม่เชื่อเพราะผมยังประชุมอยู่ที่พิษณุโลกอยู่เรื่องประเมินแผนอยู่เมื่อ2 ปีที่แล้วนั่งนะก็เดี๋ยวจะให้ท่านกรรมการอื่นได้สอบถามนะ เรื่องอื่นเชิญท่านอาจารย์เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานนะครับ ที่ท่านประธานพยายามถามเนี่ยพยายามจะหาคะแนนให้นะครับเอาใจช่วยกันอยู่แต่คะแนนส่วนใหญ่ท่านก็ทราบใช่ไหมครับว่า ท่านผู้ใหญ่ผู้ท่องทราบว่าครับคะแนนที่ได้มันต้องได้จากอันใดแน่ เพราะว่าจะสิครับกรรมการตรวจเนี่ย ทุกหมู่บ้านก็ใส่เกณฑ์ในแบบเดียวกันเพราะมีเกณฑ์มากเข้าใจไหมครับมันคือกับการบ้านมาให้เขาเฮ็ดน่ะ คณะกรรมการหมู่บ้าน20ท่านนี่ หูเกณฑ์ของคะแนนแม่นบ่ครับ ผมพยายามถามตามท่านประธานอยู่อีกน้อยกรรมการแต่ละท่านเนี่ยก็สิลงในรายละเอียดทางเกษตรเนี่ยอาจจะถามเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องเกษตรเรื่อง เศรษฐกิจเข้าหลายขึ้นสาธารณสุขอาจจะลงไปในเรื่องของ หน้าที่ในด้านของสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขต่างๆนะครับทางกทม50คำถาม นะครับเตรียมไว้แล้วครับเพิ่นมีอยู่50คำถามสิครอบคลุมคะแนนเบิดทุกอย่างเข้าใจไหมบ่ครับเข้าใจบ่ฮะ ท่านผู้ใหญ่กรรมการเข้าใจไหมบ่ครับ เข้าใจแม่นบ่ ครับถ้าเข้าใจก็ตอบดังๆเนี่ยครับจะคุยกันนะตอบดังๆเลยเข้าใจนะครับเนาะเข้าใจเนาะ ครับคะแนนเต็มมีหลายปานใดครับ คะแนนเต็มที่ประเมินเนี่ยเขาประเมินทุกหมู่บ้าน8หมู่บ้าน
พัน ครับ
ทั้งประเทศโดยเฉพาะอีสานนี่เขาประเมินภายใต้กรอบของคะแนนทั้งเบิดนี่แหละครับทั้งเบิดที่กี่คะแนน
1,000 คะแนนครับ
1,000 คะแนนนะครับ 1,000 คะแนน 1,000 คะแนนแจงลงไปในรายละเอียดนี่50คำถามที่ลงในรายละเอียดเลยมีจักกลุ่ม
มี3กลุ่มครับ
3กลุ่มกลุ่มแรกคืออย่างครับ
ค่านิยมหลัก12ประการครับ
การขับเคลื่อนหลักอย่างหนึ่งคือการดำเนินการผลการดำเนินการขับเคลื่อนค่านิยมหลัก12ประการ12ประการแยกตามข้อย่อยๆข้อละจักคะแนนครับ